เปิดไว้เท่าไหร่นี่ แม่สาวเปิดไว้เท่าไหร่
ตัวละสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
โอ้สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับเป็นงัวสาวนี่ สูงเท่าไหร่ล่ะร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบนะครับร้อยสี่สิบนะครับเป็นแม่สาวที่สูงเลยขาเงาๆครับ อ้าวท่าทางเพิ่นดีดีครับแม่นี่ นะครับเป็นแม่สาวด้วยครับเด้อนี่ นะครับสูงร้อยสี่สิบ เอาเบิ้งลำตัวเพิ่นยาวๆนี่ครับนี่ นี่ครับลำตัวยาวๆเนื้อหนังดีๆนะครับนี่แน่นๆนี่ครับ อ๋อนี่ครับบั้นท้ายเพิ่น นะครับนี่นี่นี่ครับหน้าตาเพิ่นก็เชื่องเชื่องแต่ว่าตลาดใกล้สิวายนะครับเพิ่นที่ห้นๆจักหน่อย อ๋อนี่ครับสวยๆนี่แข้งขาเพิ่นรับประกันตามนี้เนาะนะเนาะ ไม่มีตำหนิเนาะแข้งขารับประกันตำหนิหมดนี่ นะครับเป็นงัวแม่สาวครับนี่ นะครับอ๋อเพิ่นก็ยืนได้สวยอยู่ครับนี่ นี่นะครับยืนได้สวยนี่เจ็ดเหยียดขาเพิ่นนะครับ นี่นี่ครับอ๋อ เปิดไว้ที่สามหมื่นเก้าเนาะเบอร์โทรเลยล่ะ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
ศูนย์สามแปดสอง
ศูนย์สามแปดสอง จากเมื่อยวดีเนาะ
ครับผม
งัวเมื่อยวดีนะครับนี่จังหวัดร้อยเอ็ด อ๋อนี่ครับสามหมื่นเก้าครับ รับประกันตามนี้พร้อมขาเพิ่นสวยๆครับนี่การยืน
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะสามหมื่นเก้า ไอ้สาวน้อยตัวนี้ก็สามหมื่นเก้าบ่ละ
ครับราคาเดียวกันครับ
โอ้ราคาเดียวกันสามหมื่นเก้าเลยครับตัวนี้ตัวนี้สิต่ำกว่าตัวนั้นเนาะ
ครับ
ประมาณร้อยเท่าไหร่ล่ะนี่
สามสิบบวกนี่แหละ
ร้อยสามสิบบวกเลยครับนี่สีแดงดีดีครับ
แต่ว่ากับว่าเลื่อนกันกันหรอก
กับโบลื่นกันมาเลยเนาะ เอาร้อยสามสิบบวก ร้อยสามสิบห้าขึ้นหมดละ
ครับผม
ร้อยสามสิบห้าขึ้น
ได้อยู่แล้วเหรอ
นะครับได้ได้ นะครับแข้งขาก็ดีไม่มีตำหนิเนาะ
ครับผม
การยืนเพิ่นก็สวยอยู่ครับนะขาเหยียดเหยียด เอานี่ครับ ลำตัวเพิ่นก็ดีครับมันงัวน้อยอยู่เด้อครับนี่เด้อ นะครับถ้าเพิ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนี่ลำตัวเพิ่นนี่ก็สิ เงาๆนะครับใหญ่ๆหนาๆลึกๆหมดแล้วครับนี่ เนื้อหนังดีๆครับนี่หนังเย็นจนนี่ครับเอา นะครับนะเขาคอกเรียกครับเป็นแม่สาว อายุยังหน่อยอยู่เปิดไว้ที่สามหมื่นเก้าเด้อครับเด้อ นี่ครับสามหมื่นเก้า เบอร์โทรเบอร์เก้าเนาะนะเนาะ
ครับผม
เอาที่ลงไปใต้คลิปครับ <laughs> โอ้ยเถิกใหญ่ตัวนี้ไหม เบิ้งเบิ้งเถิกใหญ่ตัวนี้ สูงเท่าไหร่เนาะนี่เถิกตัวนี้ ร้อยสี่สิบเนาะ ได้บ่ เถิกตัวนี้ ร้อยสี่สิบนี่ ได้เนาะ ร้อยสี่สิบ นะครับสีเพิ่นดีดีครับช่วงสูงใหญ่ๆนะครับเป็นงัว อ๋อเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับนี่ หน้าตาเพิ่นดีครับนี่สีก็สวยแข้งขามันก็ดีครับนี่ บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ ไม่มีตำหนินะแข้งขาเพิ่นครับได้เล็บก็ดีนะครับนี่ อ๋อเล็บแข้งขาเพิ่นนี่ เป็นลักษณะของพ่อพันธุ์อยู่ครับนี่อ๋อ พี่น้องเขาคอกเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้ครับนี่ นี่หน้าตาเพิ่นรูปลอยได้ครับนี่ นี่ครับนี่นี่ครับเอาแข้งขาบ่มีตำหนิ นะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่ สี่หมื่นถ้วนบ่ สี่หมื่นถ้วน โหนกกำลังขึ้นครับนี่นี่ครับ สีเพิ่น อ๋อสวยสวย
สี่หมื่น
นี่นี่ครับโอ้เงาหางเพิ่นผมใหญ่เลย จักปีพ่อรู้ป่ะครับนี่
ปีกว่าครับ
ปีกว่าเนาะ ทึกทึกใหญ่ตัวนี้ปีกว่าเด้อครับเด้อเปิดไว้อยู่สี่หมื่น นะครับเบอร์โทรเลยครับ ศูนย์แปดหนึ่ง
สามสอง แปดสามสอง
แปดสามสอง
สี่หกห้าสาม
สี่หกห้าสาม จากเมื่อยบดีเนาะ งวดจากเมื่อยบดีครับรับประกันตำนี้เหมือนเนาะ เล็บเพิ่นก็ดีครับนะอ๋อกีบคู่ สวยๆบบิดบเบี้ยวเด้อครับเด้อ อันนี้เด้นี่ แม่ลูกบ่
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่แม่ลูกนี่
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ครับครับ
โอ้ลูกตัวผู้เปิดไว้ที่หกหมื่นห้าเนาะ เปิดไว้ที่หกหมื่นห้า ลูกตัวผู้มันขึ้นใหญ่แต่ว่า ฮะ เบื้องท้ายเพิ่นไหม โอ้ใหญ่เลยครับเถิกน้อยใหญ่เลย อ๋อครับนี่ บ่แยกเนาะแยกบ่
ยากครับ
แยกแยกเปิดไว้เท่าไหร่คมนี่หกหมื่นห้า แม่นี่สูงประมาณเท่าไหร่เนาะนี่ ร้อยสามสิบ เนาะ
ครับกาวรถครับผมไม่ได้วัด
ร้อยสามสิบ <laughs> เป็นลูกตัวเท่าไหร่นี่เป็นลูกตัวไหนเพิ่นนี่ลูกตัวเธอ
ตู้กล้องเลย ตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามเดี๋ยวนี้ท้องว่างเนาะ ท้องว่างบ่
ต้องที่เดือนแล้วครับตัวนี้
โอ้ท้องสี่เดือนผสมโค้งตัวมาบ่ครับบ่
ครับผม
โอ้ท้องสี่เดือนแล้วครับท้องบ่ว่างเด้อนี่ ผสมโค้งตัวมาได้สี่เดือนแล้วอยู่ในท้องเป็นตัวเท่าไหร่ก็
ตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ครับ
ฮะ ตัวที่สี่เนาะอยู่ในท้องนี่เป็นตัวที่สี่แม่ได้ลูกมาแล้วสามตัว
นี่อ่านตัวแล้ว
นะตัวที่สามนี่คือยืนอยู่ข้างแม่นี่ครับนี่ นี่นี่ตัวที่สามนี่เป็นเถิกนะครับนี่เด้อ เอาสูงเกือบซ้ำแม่แล้วครับนี่ นะครับร้อย สามสิบอยู่ดอกลูกนี่ นะครับเป็นเถิกน้อยนี่ครับแม่นี่ นะครับได้ลูกมาแล้วสามตัวนี่ท้องตัวที่สี่ผสมโค้มตัวแม่ รับประกันตามนี้เนาะครับเนาะ แข้งขานี่เนาะ เอาเรียบก็ดีอยู่ครับนี่ นี่ครับเชื่อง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 
หาม หาม
เชื่องเชื่อง
ตุ้ม เออเขาบังท่าที่ดีนะครับ
<laughs>
เขาท่าที่ดี
ถ้าแยกนี่ลูกเท่าไหร่ครับถ้าแยกนี่
ลูกสามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่า ถ้าแยกเนาะ ลูกนี่สามหมื่นกว่านะครับถ้าแยกนี่แม่เด้
แม่ก็สามสิบห้าครับ
แม่ก็สามสิบห้าถ้าแยกเนาะครับ
ทำ
แยก
รถมาเข้าท่าที่ดีนี่
อืม คมนี่เปิดไว้ที่ หก
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
หกสองสองเจ็ดครับ
หกสองสองเจ็ดจากเมื่อยบดีคือกันเนาะ หัวจากเมื่อยบดีเลยครับเด้อ อันนี้แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ
ห้องแม่บ่เนาะ โอ้ เปิดไว้เท่าไหร่นี่
ห้าหมื่นสองครับ
ห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสอง ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ลูกตัวที่สองครับ
อยู่ในท้องนี่บ่
ได้ลูกสองตัวแล้วครับ
โอ้ได้ลูกสองตัวท้องว่างบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ได้ลูกสองตัวแยกไปแล้วท้องว่างนะครับเดี๋ยวนี้เด้อ โอ้แม่นี่ใหญ่สูงหน่อยนี่สูงประมาณร้อย ห้าสิบ เนาะห้าสิบบวกได้อยู่ดอก
เอาหาที่บวกรถ
ร้อยห้าสิบบวกนะครับ ได้ลูกมาแล้วสองตัวนะครับ เดี๋ยวนี้ท้องว่างถ้าไปผสมอีกก็เป็นตัวที่สามเนาะ โอ้ยลำตัวยาวๆหนาใหญ่ๆ หนาลึกๆเลยครับนี่งัวแม่นี่ นะครับเนื้อหนังดีๆครับนี่ อ๋อนี่หน้าตาเพิ่นนะครับนี่แข้งขาก็ดี รับประกันตำนี้เนาะ แข้งขาเพิ่นดีดีครับนี่ เล็บก็ดีนะครับอ๋อ นี่ครับ ติดตื้นตื้นกล้องยังหน่อยครับหนาลึกเลยครับแม่นี่ เนื้อหนังดีดีครับ อันนี้เบิ้งบันท้ายเพิ่นนะครับเด้อนี่ นี่ครับบันท้ายบันท้ายสวยๆ ใหญ่นะครับโค้งสร้างใหญ่ครับ เอาพี่น้องอย่างได้งัวโค้งสร้างใหญ่ๆนะครับนี่ยืนก็สวยครับนี่ เอายืนก็ได้ฉากดีครับขาหนาเพิ่น เต้านมก็ดี นี่ครับหน้าตาเพิ่นเชื่องเชื่องนะครับนี่ อ่าหน้าตาเชื่องเชื่องนี่ครับเบิ้งทั้งหน้า
ตัวตัวโบเดียวกันเหรอครับ
อ่า เปิดไว้เท่าไหร่ก็
ห้าหมื่นสองครับ
ห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสองนะครับเด้อ รับประกันตำนี้หมดนี่ครับเอาห้าหมื่นสอง อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับเอาพี่น้องโทรมาเลยครับเบอร์อยู่ใต้คลิปนะครับเด้อ เบอร์อยู่ใต้คลิปครับ คมคมนี่กับแม่นบ่
ครับนั่นนั่น
ฮะ
แม่นครบอยู่แม่น
โอ้เปิดเท่าไหร่คมนี่
เจ็ดหมื่นสี่
เจ็ดหมื่นสี่ลูกตัวเมียเด้เนาะ โอ้ลูกตัวเมียนี่ลูกผู้ใดครับนี่ ลูกหลอดบ่หรือโคมโตมา โอ้ลูกโคมโตมานะครับสูงจากประมาณร้อยเศร้านี่เนาะลูกเนาะ เนาะ ประมาณร้อยเศร้านี่นะครับ จักเดือนละเนาะลูกนี่เนาะ
สามเดือน
สามเดือนกลัวๆแข้งขาเพิ่นก็ดีดีครับยืน น่ารักครับน่ารักนี่เอา สีดีๆนะครับอันนี้แม่เพิ่นนี่ อันนี้เป็นลูกตัวเท่าไหร่เนาะครับนี่ โอ้ลูกตัวที่สองเนาะ เดี๋ยวนี้ท้องว่างเนาะ อ๋ออันนี้เป็นลูกตัวแรกบ่ โอ้ตัวที่สองอยู่ในท้อง ผสมไผ่มากครับตัวที่สองนี่ ผสมหลอดสติงเล่บ่โอ้สติงเล่นะครับอยู่ในท้องจักเดือนแล้วครับจักเดือนแล้ว โอ้หาเดือนกลัวสติงเล่อยู่ในท้องรับประกันท้องนะครับเด้อ เออเบิ้งบรรทายเพิ่นนะครับอยู่ในโฮมนะครับอาจสิเบิ้งบ่บ่นั่นแจ้งมันได แต่ว่าลูกในท้องนี่เป็นลูกของสติงเล่นะครับ นะครับลูกผสมหลอดนะครับผสมหลอด นะครับ บางเที่ยพี่น้อง อืมเคยท่วงติ่งผมว่าสติงเล่นี่แม่นหยังสติงเล่ สติงเล่นี่คือเป็นชื่อพอพันธุ์นะครับสติงเล่นี่เป็นชื่อพอพันธุ์ที่เพิ่นรีดน้ำเชื่อ นะครับเก็บไว้ในหลอดแล้วเอามาผสมคือเอามาผสมเทียมนะครับแต่บ้านเฮาเฮาเอิ้น นะครับผสมเทียม นะครับผสมเทียมโดยพอพันธุ์สติงเล่นะครับ อ่ารีดน้ำเชื่อใส่หลอดมาเก็บไว้ นะครับเอาหลอดมาผสมเอิ้นว่าผสมเทียม นะครับเป็นพอพันธุ์สติงเล่นะครับเด้อ นี่ครับ เอาแข้งขาเพิ่นก็ได้ดี หน้าตาเชื่องเชื่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับเอา ล่ำตัวเงี้ยวๆหน้าหนาลึกๆนี่ครับท้องแล้วเด้อครับนี่เด้อ รับประกันท้องให้หาเดือนแล้วครับ นี่ครับลูกเพิ่น เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนนี่ เจ็ด เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับเจ็ดหมื่นเจ็ด เบอร์โทรเบอร์เก้านะบ่ เอาไม่กันนะผมขามมาตัวหนึงแล้ว ศูนย์เท่าไหร่
จักบาท แม่ลูก
เจ็ดหมื่นเจ็ด
เอาหกหมื่นเจ็ด
เอาเบอร์โทรน้องกันนะ ศูนย์เก้าสาม สี่หนึ่งสาม ศูนย์สามแปดสองนะครับเอาโทรมานะครับเบอร์อยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณหลายนะจากเมื่อยบดี
เอา
<laughs>
เอามาทาย
อันนี้
ครับ
ซื้อขายกันแล้วบ่ครับบ่
ยังครับยังครับว่าจะได้
โอ้ยังยัง
สิบหนึ่งครับครูนี่ครับ
โอ้เป็นคู่นี่แม่สาวทั้งหมดเลยนี่
ครับแม่สาวหมดครับ
คู่นี่บ่
ครับครูนี่
เปิดไว้เท่าไหร่ก็คู่นี่
เปิดไว้สิบหนึ่งครับแสนหนึ่งครับ
แส แสนหนึ่ง
ครับ
ถ้าแยกกับสองหารไปเลย
กาด
บ่
ตัวนี้ที่เลือนอยู่ครับตัวนี้ก็ที่เป็น
โอ้ <laughs>
<laughs> หกสิบหกสิบห้าสิบครับครับแยก
เอาตัวนี้ก่อนเอา เอาตัวนี้ก่อนนี่เอาแม่นี่ก่อนนี่โอ้สีสวยๆงามๆนี่
แม่นี่กาด เออแม่
อ่า
สวยสวยมาตั้งคู่ละ อันนี้กัน
อันเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ห้าหมื่นครับ
อันนี้หาหมื่นถ่วนเนาะ
ครับ
หาหมื่นถ่วนแม่สาวนะครับนี่สูงประมาณจักร้อยเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ ครับมัดตาสี่ร้อย
<laughs>
บ่ร้อยสี่อยู่บ่ครับอยู่นี่บ่ร้อยสี่อยู่อยู่นี่
ร้อย อ๋อพอว่าร้อยสี่เนาะ
ครับ
สูงร้อยสี่สิบด้วยครับเด้อ
ร้อยสี่ร้อยห้าอยู่สี่สิบกว่าอยู่แล้วครับดู
เป็นแม่สาวนะครับ
สี่กว่าอยู่ครับครับแม่สาว
พ่อรู้ว่าครับจักปีเนาะนี่ใกล้ที่ได้ผสมเราไป
ประมาณจักสองปีกว่าครับ
โอ้ใกล้ที่ได้ผสมแล้ว
ครับพร้อมพร้อมดีสิครับ
พร้อมที่ผสมแล้วเด้อครับนี่ประมาณสองปีกว่าๆนะครับเด้อ นะครับพี่น้องเอาไปครับพร้อมที่ผสมแล้วครับเป็นงัวแม่สาวสีสวยๆครับนี่
ต่างอยู่ครับ ครับ
หน้าตาเชื่องๆนะครับลำตัวยาวๆเนื้อหนังให้ดีเลยครับเอา นี่ครับเบิ้งเอานี่ครับเป็นยังยังแม่สาวหน่อยเอาสองปีนี่ นะครับเบิ้งบรรทายเพิ่นนี่ครับ
เชิงแล้ว
นี่บรรทายเพิ่นพร้อมที่ผสมนะครับเด้อ นี่ครับพร้อมที่ผสมครับแม่สาว รับประกันตำหนิเนาะพ่อเนาะแข้งขาเนาะ
ครับครับโอ้มีตำนี้ครับ
ไม่มีตำหนิเล็บแข้งขาถกขาถอนรับประกันเลย
แข้งขา คอสันเออทุกทนประกันครับ
อ่ารับประกันนะครับ
คอขากรีนนี่แหละสัน
อืมรับ
โอ้งอบอด
อ่ารับประกันตำหนิเหมือนครับเบิ้งลักษณะเพิ่นยืนก็สวยครับแม่นี่
นี่ครับรับประกันตำนี้ครับ ครับครับยืนสวย
เอาถือว่าสวยสมส่วนดีครับเอา
ครับครับ
นี่นี่ครับเต้านมก็ดีครับนั่นผมเหลียวเห็นอยู่นะ
ครับ
เออเอา
ตามภาพตามรูปนี่แหละครับ
อืม เอาเบิ้งตามเบิ้งคักๆเลยครับเอาผมถ่ายเบิ้งครับเป็นแม่สาว
ครับ สวยแล้วครับผมทายยื่นครับ
นะครับ
สาว
ใน เอาพี่น้องในการประกอบกัน
ครับ ยศ
ประกอบการตัดสินใจครับนี่
ครับ
เออนะครับ รับประกันตำหนินะครับแข้งขาไม่มี
ครับครับครับเออช่วงชุดช่วงจมบ่มี
เปิดไว้ที่หาหมื่นสวงสุดสวงสุดบ่มีเนาะ
บอบอ บอมีครับบอมี
สวงสุดสวงสุดบ่มี
ครับครับ
เอิ้นสวงสุด
ช่วงจม <laughs> ช่วงจม
เออกระดูกซี่โครง
ครับก็ดูที่โค้งมุกเข้าไปบ่มี
บุบเข้าไปนี่บ่มี บ่มีเอิ้นว่าซี่โครงสุดบ่มีนะครับเด้อ
ครับ ครับแมน
เอาบัดนี้แม่นี่เลยครับบัดนี้
แม่นี่ไว้หกครับ
หกหมื่นบ่ครับบ่
เปิดไว้หกที่เปิดไว้หกครับ
งวดเติกตัวนี้
โอ้มีเรื่องว่าแม่ด้วยครับนี่
บ่ตัวนั้นมาวนไหม
โอ้แม่โอ้มาวนครับ
เออ
นี่แหละตัวครูมันครับ
อันนี้
พ่อครับ
บ่
เจ้ามาวนอยู่นะครับ
เดี๋ยวเด้อผมผมเอา เอามันไปก่อน
ครับ
นี่ทายคักๆกันเหมือนง่วงงามๆนี่แม่สาวนี่
ครับครับครับ ครับครับโอ้แม่สาวทั้งคู่ครับแม่สาวทั้งคู่
นี่นะครับ เปิดเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้หกหมื่นครับ
หกหมื่นถ้วนนะ
ครับหกหมื่นถ้วน
หกหมื่นถ้วนนะครับเป็นแม่สาวสูงใกล้เคียงกันแล้วเนาะ
ครับสูงใกล้เคียงกันครับร้อยสี่สิบขึ้นครับ
ร้อยเท่าไหร่ครับ สี่สิบ ร้อยสี่สิบขึ้นสูงใกล้เคียงกันนะครับ
สี่สิบขึ้นครับ
อายุใกล้เคียงกันบ่ครับ
ครับอยู่ใกล้เคียงกัน
ว่ามันแฝดเลยนี่อายุใกล้เคียงกัน
ตัวนี้ก็อ่อนไปมันละแต่ตัวนี้เป็นตัวงามตัวหนากว่า
ตัวนี้หนากว่าเนาะ
ครับหนา
เบิ่งอ่างทองเบิ่งหยังคนที่หนาก็ตัวนั้นเนาะ
ครับครับสีกัน
เออซี่โครงก็ดี
นากันอยู่ซี่โครงก็ดีหมดครับ
เออดีหมดนี่ครับสีก็สวยๆ
ส่งจมก็มี
เนื้อหนังแน่นๆนะครับ
พอขาเนื้อหนังดีกว่าโตนะ
หนาหนาย่นย่นซาใหญ่ๆ
ราคามันก็เดินกันแค่นี้
อ่า
เปิดไว้ตัวหนึ่งเปิดไว้ห้าหมื่นตัวหนึ่งเปิดไว้หกหมื่น
อ่า แข้งขาเพิ่นเบิ่งเอาเล็บก็ดีเนาะครับเนาะรับประกันตำนี้นี่นี่แข้งขาเต้านมยังบ่มีปัญหาเลย
ครับครับเรียบก็ดีครับ ประกันตำนี้ ครับ
ไม่มีตำหนินะครับพ่อเพิ่นรับประกันหมดนี่ครับนี่ นะครับนี่นี่ครับหน้าตาเชื่องเชื่อง โอ้ขาสวยๆสีสวยๆเบิ่งบรรทายเพิ่นเด้อครับเด้อ เอาผม
ว่าจะได้
ทายพี่น้องเบิ้งบรรทายได้ครับนี่เออนี่ครับนี่
นี่
โอ้นี่ครับนี่ความแตกต่างนี่ครับหางใหญ่ๆเป๋ๆได้ครับแม่นี่
ครับ
นะครับนี่นี่ครับเอาเบิ้งบรรทายสองตัวซ้ำงัวแฝด
ครับ
เอาตัวหนึ่งเปิดไว้หาหมื่นนะครับ
ครับงัวคอกงัวบ้านแท้
ตัวข้างซ้ายผมนี่เปิดไว้หาหมื่น
ครับ
ตัวข้างขวาผมนี่เปิดไว้หกหมื่นนะครับ
ครับ
มีความแตกต่างกันอยู่นะครับเด้อนี่
ต่างกันอยู่
นะครับราคาจึงบ่ทอกันนี่ครับ
ลักษณะ เบิ่งสีเบิ่ง
เครื่องดำๆโอ้นะครับนี่เบิ้งเบิ้งอ่ะแผ่นหลังเพิ่นนี่ครับต่างกันบ่ครับเนี่ยเอา
ต่างกันอยู่ดอก
แผ่นหลังแผ่นหลัง นี่ครับ สวยๆครับงัวสาวพร้อมที่ผสมครับ
ครับครับ
ประมาณสองปีนะครับ เออประมาณสองปีกลัวๆพร้อมจะผสมแล้วครับ เอาพี่น้องเอาไปก็ ผสมเลย
ผสมเลยครับ
ผสมเลย
ติดมากับผสมได้เลย
นะครับ
บ่โดน
คู่นี่ถ้าเอาเป็นคู่นี่คือแสนหนึ่ง
ครับครับ
แสนถ่วนนะครับถ้าเอาเป็นคู่
ครับ ครับมันเป็นครูเนี่ยแสน
อ่าแต่ว่าถ้าแยก
ครับ
ตัวนี้สิหกหมื่น
คำแยกมันเออมันจะเป็นตกที่สิบเอ็ดกับคำแยก
อ่า กันแยกมันที่เป็นตัวมันที่เบ็ดตัวนี้เป็นหก
เออ เป็นครูนั่นมัน ลดกันหลายอยู่ครับเป็น
อ่า
ลดมาเป็นหมื่น
ตัวนี้ห้าหมื่น
ครับ
เอาพี่น้องเอาเป็นคู่นี่
ครับเป็นครูมันจะถือกว่ากันครับ
ที่ถือกว่า แยก
ครับ
อยู่มือหนึ่งคนละเนาะโอ้นะครับ
ครับ
เบอร์โทรเลยครับบาทนี่
เบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสี่สี่
เก้าสี่สี่
สามเจ็ดห้าสาม
สามเจ็ดห้าสาม งวดจากไสโนพ่อ
นาคู่ครับ
โอ้อำเภอนาคู่ใกล้ๆนี่ครับบ่ได้ไกลเลย
ครับครับครับ
อำเภอนาคู่ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับครับ
โอ้นี่ครับพ่อมาจากนาคู่นะครับนี่งัวสวยๆเลยนี่
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่นี่ อ้าว ยายดอน เปิดไว้เท่าไหร่นี่ <laughs> โอ้ยสีดีเลยนะนี่ สีแดงๆนี่ ลูกไผ่นี่ ลูกสติงเล่บ่ <laughs> ว้าวเล่นกันไปครับตายแล้ว หัวโล้นเลยนี่
แม่น
เป็นแม่ลูกอยู่บ่
แม่ลูก
โอ้แม่ลูกด้วยนี่
แม่มัน
แม่ลูกนะครับนี่ หัวโล้นสวยเลยนี่ นะครับเปิดไว้เท่าไหร่เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไปสิบสาม
แสนสามหมื่น
แมน
แสนสามหมื่นเป็นลูก ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้สีวะ
ลูกซี่ไว้นะครับเนาะ โอ้สีสวยๆลูกนี่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับนี่ ร้อยร้อยสามสิบได้อยู่ได้นี่ลูกอ่ะ มึงได้ลูกซี่ไว้ผมทายลูกกันนะครับเด้อ นี่นี่นี่ลูกร้อยสามสิบนี่ได้ครับเพราะว่าใหญ่สูงเลย เป็นลูกซี่ไว้นะครับนี่สีสวยสวยนี่เอาแต่ว่าเป็นตัวผู้ครับเป็นตัวผู้จักเดือนแล้วลูกจักเดือนแล้ว โอ้สี่เดือนกว่าเป็นลูกตัวเท่าไรครับนี่ ตัวที่สองอ๋อสติงเล่ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ อยู่ในท้องนี่คือตัวที่สาม โอ้ตัวที่
ซีไว้นี่หมอนี่ซีไว้อันนั้นเคเอฟ
เค เอฟ
ในท้องอยู่ในท้อง
สามหนึ่งหรือหกแปด
หกแปด
เค เอฟ หกแปดเนาะ อยู่ในท้องนี่ผสมแล้วบ่ว่างเนอะเป็น เค เอฟ หกแปด จักเดือนแล้วครับสองเดือน โอ้ผ่านรอแล้วครับ เค เอฟ หกแปดนะครับ สูงเท่าไรเนาะแม่นี่เนาะร้อย สูงก็ลูกอยู่ด้วยเนาะ
แม่น
ร้อยสามห้า ร้อยสามห้านะครับแม่นี่ร้อยสามห้า ลูกร้อยสามสิบ นะครับหัวโล้นนะครับนี่เด้อ นี่ครับแม่หัวโล้นสวยๆได้ลูกมา
นี่ลูกตัวหนึ่งแล้วนี่ตัวสองนี่ตัวสาม
โอ้ตัวที่สามในท้องได้ลูกมาสองตัวตัวที่สามในท้องนะครับเด้อ นี่ครับเอาเบิ้งลำตัวเพิ่นนะครับนี่ติดแสงแดดสีสวยๆนี่ เออนะครับนี่เอา เอานี่ครับ นี่นี่นี่ครับ หัวโล้นๆสีสวยๆลำตัวเงี้ยวๆนั่นหนาลึกๆนี่ครับเอา นั่นหนาลึกเต้านมดีๆนี่ครับลูกลูกตัวนี้ลูกกินนมอยู่บ่
กิน
โอ้ยังกินอยู่เนาะสี่เดือน อ๋อนี่ครับแข้งขาบ่มีตำหนินะแม่เนาะ
ว่ามีตำหนิหยัง
รับประกันขาทกขาถอนเนาะ อ๋อพี่น้องเบิ่งคักๆนะครับเด้อ นี่นี่นี่เอานี่ ไม่มีตำหนินะครับแข้งขาเล็บเพิ่นก็ดีครับเชื่องเชื่องนี่ครับ นาเลี้ยงเลย บ่แยกเนาะครับเนาะ ไม่แยกนะครับเปิดไว้เท่าไรก็แสนสาม แสน แสนสามหมื่น ไม่แยกนะครับ นี่ครับลูกซี่ไว้เอาพี่น้องจะได้วัวเลี้ยง แสนสามหมื่นนี่ที่ได้ไปสามตัวมาเลย <laughs> นี่ครับลูกซี่ไว้เพื่อนนี่ครับสี่เดือนนะครับนี่ นะครับแล้วก็ท้องแล้ว นะครับเป็นลูก เค เอฟ หกแปดเนาะ เค เอฟ หกแปดเอา เอาพี่น้อยได้เข่าข้อเครื่องครับ สวยๆ เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
สี่ห้าศูนย์หก
สี่ห้าศูนย์หก งัวจากไสเนาะครับ
จากกุดชุมจ้า
โอ้กุชุ่มยะโสธร งัวจากกุชุ่มนะครับเอาไทยพี่น้องเมื่อคักบ้านไทยเอา เอาบ้านไทยเพิ่นนะครับเด้อ นี่ครับบ้านไทย ใหญ่ๆนั่นหนาอยู่ครับ แต่ว่าหางเพิ่นบ่ยาวปานใดนะครับ ลูก ซี วาย นะครับที่ยืนคู่แม่อยู่เป็นลูกตัวที่สองนะครับ เป็นลูก ซี วาย ตัวที่สองเอา นี่ครับในท้องนี่เป็น เค เอฟ หกแปดตัวที่สามนะครับในท้องนี่ สองเดือนแล้วเนาะ
จ้า
อ่า
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วผ่านรอบแล้ว
เดือนแล้ว
อ่า ขอบคุณหลายครับ
จ้า
ครับครับ เว้ยสิปิดคลิปให้นี่ ไอ้ไอ้สายว่าลูกมันตัวนี้นี่
ลูกตัวนี้ข้างหลังนี่
ฮะ
นี่ลูกนี่ลูกตัวธรร้มดานี่
โอ แม่นี่ห้องท่านบ่นี่
เราเรียนเลย
ห้องผู้ใดเนาะ อ๋อนี่ซาโลเล่นี่เนาะ
อืม
อันนี้แม่เนาะนี่เนาะ
นี่
แม่
นี่ลูก
อันนี้ลูก
อืมหาปัญหา
ลูกตัวเมียบ่
ตัวนี้
ลูกผสมยังมานี่ โมเมนซาโลเล่แม่นบ่นี่
แม่ลูกแม่สัก
โอ้ลูกโมเมนซาโลเล่นะครับนี่ เอาผสมโค้งตัวมานี่ลูกเพิ่นเด้อครับเด้อ นี่คือลูกครับเอา ตลาดสิไหวแล้วผมเป็นนำนี่ลูกนะครับนี่ นะครับลูกเพิ่นนี่สูงประมาณสัก ร้อยสิบห้านี่แหละครับเป็นตัวเมียนะครับเนี่ย เออเป็นตัวเมียนะครับนี่ อ๋อเป็นตัวเมียนี่แม่เพิ่นนี่คือซาโลเล่นี่นี่นี่ไปหาแม่แล้วบัดนี้ เปิดไว้เท่าไหร่นี่แม่ลูกนี่ ฮะ ห้าหมื่นห้าได้ครับนี่เด้อ แม่ซาโลเล่นะครับ ลูกคือสิเป็นบามันเนาะ แม่ซาโลเล่นะครับนี่แม่นี่สูงประมาณสักร้อย สามสิบเนี่ยเนาะ
อืม
ประมาณร้อยสามสิบนี่ลำตัวยาวๆนี่ครับ ลูกพ้นตัวเท่าไหร่ที่เมื่อกี้นี่
ตัวที่สาม
ตัวที่สาม ได้ลูกมาแล้วสามตัวเดี๋ยวนี้ท้องว่างบ่
ว่าง
ท้องว่างเนาะ
อันซึ่ง
อ่าพร้อมที่ผสม ถ้าไปผสมแล้วก็เป็นตัวที่สี่บาทนี่ เอานี่ครับสีสวยๆนี่ครับเอาขน
ไหม
ไซโลเล่สีไหมเชื่องเชื่องนี่ครับเอานี่ นะครับวัวเลี้ยงครับวัวเลี้ยงนี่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  เอาเอา เอานี่ครับ <laughs> เชื่องดีเนาะ
อืมหุ่นเลย
คุ้นคุ้นบ้านเฮาเอิ้นคุ้นเนาะ บ่มีตำหนิเนาะบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิหยัง
ไม่มีตำหนิแข้งขาเล็บรับประกันเต้านม
เต้านม
สีไหมนะครับนี่เด้อลำตัวยาวประมาณเกือบสามเมตรพุ่นละนี่
บ้านกับบ้านพี่คิมมาละ
อ่า
เอาพี่สายไปพี่คิมมาละ
อ่าเกือบสามเมตรพุ่นละนี่ขาเพิ่นก็ยืนได้
อืมขาไงแข้งขาไง
เออฉากดีๆอยู่นี่
อืม
เหยียดเหยียดอยู่ครับนี่ นะครับเอา หน้าบ้านท้ายเพิ่นบ้านนี่ อ๋อ สีไหมติดแดดสวยสวยเชื่องเชื่องเขาคืองามเถอะฮะ
เขางามเนาะเขาเลยเนาะ
อ่า ชาโดเล่หรือข้อเลื่อยครับ นะครับทางผู้ไทยเพิ่นเอิ้นงัวข้อเลื่อย เพราะว่าบ่มีโหนกข้อเลื่อยไปเลยนะครับนี่ ยาวๆครับนี่เอา นี่ครับบ้านท้ายเพิ่น หางยาวๆครับนี่เอา ชาโลเล่นะครับห้าหมื่นห้าเนาะ
ตั้งไว้หามือหา
ลูกเพิ่นไปใส่หรอคุณ ห้าหมื่นห้ากับลูกนะครับลูกที่ผมทายเมื่อกี้นี่ เบอร์โทรยายขิมอะเนาะ
เออบ่ท้อจะขิมมาละ
อืม
จักโลกบ่ท้อจะขิม
ใจอยู่เดี๋ยวที่ลงไปใต้คลิปให้ด้วยครับเบอร์โทรตลาดกุดหว้าอาจจะมีหลายคลิปด้วยครับผมอาจจะมี หลาย อี พี หลายคลิปนะครับก็ขอให้พี่น้องติดตามเบิ้งนะครับ ผมถ่ายทุกแก่ทุกมุมนะครับแทบทุกโตเลยในตลาด นะครับเพื่อให้พี่น้องได้ชมได้เลือกได้ตัดสินใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม เพื่อเป็นกำลังใจก็จะลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กด กระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำได้ครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ